สำหรับคลิปนี้จะเป็นการตัดไม้ให้เป็นวงรีนะครับ เป็นวงรีแบบในภาพนี้เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีตัวช่วยก็คือตัวจิ๊กตัวนี้นะครับ ตัวจิ๊กนี้จะมีจำหน่ายนะครับในเว็บไซต์ของไทยคาร์เพนเตอร์ นะครับแล้วก็คือเราถอดตัวปลอกเสี้ยวของทริมเมอร์เนี่ยมายึดเข้ากับตัวแป้นที่เขาให้มาไว้นะครับเขาจะเจาะรูมา ไว้แล้วนะครับคลายเกลียวปล่อยจากตัวฐานทริมเมอร์ออกมาก่อนครับ ทำการยึดเข้ากับตัวฐาน ตัวแป้นของจิ๊กนะครับ ถ้าเราแป้นบางยี่ห้อไม่ตรงกับรูที่ให้มาเราก็ทำการเจาะเพิ่มไป ได้นะครับให้ตรงกัน แล้วก็ทำการประกอบตรงนี้ก็จะมีหกเหลี่ยมไว้ นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวฐานเข้าไปใช้หกเหลี่ยมตัวเดิมล็อกไว้นะครับ ยึดตัวแป้นไว้นะครับ
ขายก็ขายเป็นเมตรเมตรละ
มันต่างอย่างนี้ไง
ต่างกับอย่างนี้ไง
เขาบอกว่าอย่างนั้นดีกว่า
เราก็จะได้วงรีนะครับตามที่เราลากทริมเบอร์ไป เพราะว่าลากไว้เนี่ยตัวนี้ มันก็หมุนไปตาม องศาของมันเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำเป็นวงกลมได้ด้วยถ้าเป็นวงกลมเราก็ถอด แกนตัวนี้ออกไปอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ยึดตรงจุดศูนย์กลางของแกนตัวนี้เลยนะครับแล้วก็สอดแกน แป๊บเข้าไป สอดแกนแป๊บเข้าไปลักษณะนี้ครับเวลาเราตีมันก็เปรียบเสมือนเป็นวงเวียนครับ ก็ตีไปตามปกตินะครับมันจะออกมาเป็นวงกลม แบรนด์จำหน่ายนะครับปกติมาจะเป็นวงรีอันนี้เนี่ย เขาจะเจาะรูให้แล้วให้เราต้องเปลี่ยนนะครับ เราทำวงรีทำมันยังไง ทำวงรี ถ้าเราตัดไม้วงรีทำไง
ก็ใช้จิ๊กซอว์
ทำกระดาษแล้วพับครึ่งมาหรือไม่ก็ทำ1/4แล้วก็พับต่อไป
ใช่
ใช่ เครื่องไม้เครื่องมือประดิษฐ์ประดอยเงี้ยก็จะเก่งมากเดี๋ยวเขาขายอยู่ชุดละ700 บาท ไม่ต้องให้ทะลุโต๊ะนะ แล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยมาโฟมดิ ต้องยึดตัวนี้ไว้ยึดปั้นไว้ ยึดปั้นนี้ไว้ ระวังยืนเหรอ ดูมันวิ่งจะวิ่งไปตามนี้ เดี๋ยวลองดู แล้วก็ทำไปตามปกติการใช้ทริมเมอร์ สังเกตตัวนี้จะหมุนตรงกลางตรงปลายมัน อ๋อติดตัวนี้หน่อย แล้วเราตัดทะลุเราก็ ตัดดอกลงไปอีก ในวงเลยละแล้วเป๊ะด้วย เก่งนะเก่งนะ เก่งนะ เก่งนะนี่อันนี้เก่งกว่า เนี่ยนะ ใช่มันคือเขา เป็นวงรีก็จะฝังกลาง
มันแตกต่าง